สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นางเหนียงเข้าครัวนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำข้าวคลุกกะปิกันนะคะ ในแบบฉบับเรานะคะ ก็ชอบกินอะไรก็ใส่แบบนั้นนะคะสำหรับเราอาหารไม่มีคำว่าตายตัวนะคะ ดัดแปลงได้ตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทำน้ำหมูหวานกันนะคะ เราจะใช้ น้ำตาลมิตรผลที่เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปผัดให้เกิดสีเข้มนะคะ โดยที่เราจะต้องไม่ต้องเติมซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีเลยค่ะ ไปนิดนึง น้ำเปล่านิดนึง นิดเดียวพอนะคะ แล้วก็เปิดเตา เดี๋ยวเราจะผัดแบบนี้นะคะ ให้เกิดสีเข้มค่ะ ตอนนี้น้ำตาลกับน้ำปลานิดหน่อย แล้วก็น้ำเปล่าของเราละลายเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เติมน้ำเปล่าอีกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เบาไฟ สีเข้มแล้วค่ะทุกคน นี้เราก็เติมกะปิลงไปค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เนื้อสัตว์ที่เราจะใช้กับกะปิ ที่ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เราก็เปิดไฟให้แรงขึ้นค่ะ ผัดกะปิกับน้ำตาลปี๊บ ให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ถ้าเห็นแห้งไปก็เติมน้ำอีกสักหน่อยค่ะ สองช้อนโต๊ะ เบาไฟนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดไฟแรงเกินไป สีเข้มสวยมากเลยค่ะ ค่อยๆบี้กะปิไปนะคะ ค่อยๆผัดค่ะ ทำอาหารไม่ต้องรีบนะคะทุกคน จริง จริงๆเราชอบทำอาหารเพราะว่าเรารู้สึกว่า เรามีความสุข เพราะฉะนั้นก็อาหารก็คือการทำอาหารก็คืองานอดิเรกของเรานะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ทำเสร็จแล้วตัวเองกินแล้วมีความสุขนั่นคือแฮปปี้ค่ะทุกคน ถ้าเห็นข้นเกินไปก็เติมน้ำอีกสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ระวังเขาไหม้และขมนะคะทุกคน อย่าใช้ไฟแรงเกินนะคะ เติมน้ำเปล่าอีกสองช้อนโต๊ะ ใครได้นับจำนวนน้ำเปล่าผักที่เราเติมไปไหม เราก็ดูความเหมาะสมของหน้างานนะคะ ไม่ได้มีสูตรตายเตอตายตัวนะคะ ทำกับข้าวตามใจผู้กินนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้ซอสของหมูหวานเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราผัดหมูกับกระเทียม แล้วก็เอาซอสลงไปคลุก เราค่อยชิมอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ว่ารสพอดีแล้วหรือยัง ค่อยปรับแต่งทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราเอาซอสออกมาพัก เดี๋ยวเราไปเตรียมของอย่างอื่นต่อเลยค่ะ เราก็มาผัดกระเทียมกันนะคะทุกคน ผัดกระเทียมให้หอม เดี๋ยวเราจะเอาจะเอาหมูลงไปผัดต่อนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ เราไม่ชอบกินน้ำมันเยอะเกินไปเพราะว่ามันจะเลี่ยนนะคะ อืม กระเทียมหอมแล้วก็ใส่เนื้อหมูกับไก่ไปเลยค่ะ อันนี้เราทำหมูหวานกับไก่หวานนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดหมูกับไก่ให้สุกก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาซอสที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ มาใส่
She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts. Oh, I want something just like this.
แล้วก็ผัด เนี่ยค่ะ เกิดปัญหาคือซอสไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ปัญหา เติมน้ำตาลลงไป เลย ข้างนอกผงปรุงรส น้ำปลา ผัดค่ะ กะปิอีกนิดนึง
She said, where'd you wanna
เนี่ยค่ะ การทำอาหารก็แบบนี้ค่ะ เติมไป มันไม่พอก็เติมค่ะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราไม่ทำขายนะคะ เออว่าเราไม่ได้เป็นเชฟก็บ้านๆแบบนี้ค่ะ ไม่พอก็เติมไปเลย ทีนี้ก็ผัด ผัดให้มันจนกว่ามันจะเปลี่ยนสีค่ะ ตอนนี้คะทุกคนที่เราเติมน้ำปลาเติมกะปิไปเพิ่มนะคะ แล้วเราก็ผัดจนมันแห้งนะคะ ตอนนี้สีสวยเข้าที่แล้วค่ะ ไม่ได้เติมสักซีอิ๊วดำสักนิดเลยนะคะ หอมกะปิหอมน้ำตาลมะพร้าวมากเลยค่ะตอนนี้ หอมกระเทียมด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะนำหมูหวานไปพักรออย่างอื่นก่อนนะคะ เราไปหั่นแครอท มะนาว ผักชี มะม่วง มาจัดการกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปผัดข้าวกับกะปิด้วยค่ะ ไปผัดทุกคน เดี๋ยวเรามาผัดกะปิกับข้าวให้หอมเข้ากันนะคะ เติมน้ำมันไปนิดเดียวพอนะคะทุกคน ก็ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ค่อยๆให้เขาสุกแล้วก็หอมอืม ตอนนี้กะปิของเราก็หอมแล้วนะคะ นี่ก็เติมน้ำได้ง่ายๆสอง หนึ่ง สอง อืม กะปิก็แตกตัวเรียบร้อยค่ะ ขอเติมน้ำอีกหนึ่งช้อน ทั้งหมดเป็นสามช้อนนะคะ กะปิเติมข้าวลงไปเลย เราใช้กะปิยี่ห้อนี้นะคะ กะปิแท้ ตาชั่ง ซื้อจาก ซี เจ นะคะ เขาบอกว่าไม่ใส่วัตถุกันเสีย กลิ่นหอมถูกหลักอนามัย ไม่เจอสีด้วย เหมาะสำหรับทำอาหารนะคะ ทุกชนิดเลย ที่ใส่กะปิ แบบนี้เราก็ได้สีกะปิธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ อืม เรียบร้อย ที่เราไม่ใส่รสดีในนี้นะคะ เพราะว่ากะปิอร่อยแล้ว อืม เค็มกำลังดี แซ่บ ไปเดี๋ยวเราไปซอยหอมกันนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องกันต่อเลยนะทุกคน อ้อ เราวันนี้เราไม่มีกุนเชียงแล้วก็ไม่มีกุ้งแห้งนะคะ เพราะเราไม่ชอบสองอย่างนี้ค่ะ เราจะกินแค่หมูหวาน มะม่วงซอย แล้วก็ เอ่อ แครอทซอย ผักชี แล้วก็มะนาวนิดนึงนะคะ กับหอมซอย ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ เมื่อกี้เราลืมไข่นะคะ เดี๋ยวเราทำไข่ซอยกันก่อนนะคะ ไข่เราก็ ไม่ เติมน้ำปลา ไม่เติมผงชูรส ไม่เติมอะไรเลยค่ะ พอเป็นจืดๆ จะได้หมูหวานของเราจะได้ชูรสได้เต็มที่เลยนะคะ อี น้ำมันร้อนแล้ว เราใช้ไข่ไปสี่ฟองนะคะ ตอนนี้เราก็ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว ก็มาจัดจานกันค่ะ ใส่ไข่ลงไป ใส่พริกซอย เอ้ยไม่ใช่พริกซอย พริกทอด แล้วก็พริกซอยนิดหน่อย มะนาวหนึ่งซี่ มะม่วง แครอท ใส่มะม่วงนิดนึง แล้วก็หมูหวาน หมูหวานกับไก่หวานนะคะ ตักตามชอบเลย ผักชีลงไป อีกนิดนึง โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆแบบบ้านๆ สไตล์ครัวนางเหนียงนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ใส่มาข้าวมาซะเยอะไม่รู้กินหมดหรือเปล่า เนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย